สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูวุ้นมะพร้าวกะทิสลิ่มมานำเสนอ ซึ่งมีอ้อยได้ต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วที่เป็นคลิปสลิ่มน้ำกะทิน้ำเชื่อมนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบเมนูนี้นะคะ ยังไม่เคยลองทำทานเองและสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีน้ำมะพร้าวน้ำหอม 500 กรัม หัวกะทิ 500 กรัม มีอ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ เนื้อมะพร้าวน้ำหอมมีอ้อยสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ 100 กรัม สลิ่ม4สีน้ำหนักรวมกันแล้ว 150 กรัม น้ำมะพร้าวน้ำหอม 150 กรัม ผงวุ้น 12 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือป่น 3 กรัม ส่วนผสมต่างๆ สามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ มีอ้อยจะเทผงวุ้น 12 กรัม ลงไปผสมกับน้ำมะพร้าวน้ำหอม 150 กรัม คนส่วนผสมจนกว่าผงวุ้นละลายดี และพักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวนะคะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยเทน้ำมะพร้าวน้ำหอม 500 กรัมลงไปในหม้อ มีอ้อยใช้ไฟกลางค่ะ และหลังจากนั้นมีอ้อยปล่อยให้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเดือดเล็กน้อย ให้เติมส่วนผสมของผงวุ้นกับน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่มีอ้อยได้พักทิ้งไว้เมื่อ 10 นาทีที่แล้วนะคะ มีอ้อยจะคนส่วนผสมของน้ำมะพร้าวน้ำหอมกับผงวุ้นนะคะ ก่อนที่จะเทลงหม้อ หลังจากนั้นมีอ้อยจะเติมน้ำตาลทราย 120 กรัม ตามด้วยเกลือป่น 3 กรัม หรือประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนชาดีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทราย เกลือ และผงวุ้นละลายดีไม่เป็นเม็ดค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมละลายดีแล้ว มีอ้อยเติมเนื้อของน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่มีอ้อยได้สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ 100 กรัมลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากัน มีอ้อยจะคนส่วนผสมของเนื้อมะพร้าวนะคะ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน เมื่อคนส่วนผสมจนเนื้อมะพร้าวนะคะ กระจายตัวกันดีแล้ว มีอ้อยจะเติมสลิ่มนะคะ 4 สี น้ำหนักรวมกันแล้ว 150 กรัม ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสลิ่มของมีอ้อยนะคะ มีอ้อยจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เป็นสลิ่มสีจากธรรมชาติค่ะ สามารถเข้าไปรับชมวิธีทำได้เลยค่ะ มีอ้อยเติมกะทิ 500 กรัมลงไป และทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมเดือดเล็กน้อยนะคะ เมื่อส่วนผสมเดือดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีอ้อยจะทำการปิดไฟและยกลงออกจากเตาค่ะ มีอ้อยจะไปเทใส่พิมพ์นะคะ ท่านผู้ชมสามารถเทใส่ถาด ภาชนะ หรือพิมพ์ที่ท่านผู้ชมมีและสะดวกเลยค่ะ จะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ หลังจากที่MeeOyตักใส่พิมพ์จนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ MeeOyจะพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ และนำไปแช่ฟรีซประมาณ 20 นาที หลังจาก 20 นาที MeeOyนำออกมาจากห้องแช่แข็งแล้วใช้ไม้จิ้มฟัน เป็นตัวช่วยในการแกะเอาวุ้นมะพร้าวกะทิสลิ่มออกจากพิมพ์ ถ้าหากท่านผู้ชมมีวิธีการที่ดีกว่าMeeOyก็สามารถทำตามที่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะคะ วันนี้MeeOyใช้พิมพ์แบบถาดอบขนมเค้กนะคะ กับพิมพ์พลาสติก แบบพลาสติกMeeOyจะไม่ใช้ไม้จิ้มฟันเป็นตัวช่วย แต่จะใช้มือนะคะ แล้วนิ้วมือช่วยดันวุ้นให้ออกจากแม่พิมพ์ตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ หลังจากที่MeeOyได้แกะวุ้นมะพร้าวกะทิสลิ่มออกจากแม่พิมพ์จนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟสามารถทานได้เลยค่ะ วุ้นมะพร้าวกะทิสลิ่มนะคะ จะมีความหวานหอมของเนื้อมะพร้าว และหอมจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมและกะทิ ซึ่งเหมาะมากกับอากาศร้อนๆนะคะ ทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นและชื่นใจมากๆเลยค่ะ MeeOyต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอMeeOyตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดMeeOyต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ